สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว TikTok ทุกคนค่ะวันนี้พี่พรพามา ย่าน เวียดนามเวียดนามค่ะเวียดนาม ทุกครั้งที่เดินเข้านะคะจะต้อง sign in ของ government นะคะของโควิดนะคะจะได้รู้ว่าเราไปไหนมาไหนบ้าง มาซื้อ a big banana ค่ะ กล้วยใหญ่ค่ะกล้วยใหญ่ อันนี้คือผักคล้ายๆกับผักตั้งโอบ้านเราเนาะเออกินคล้ายๆกันค่ะ เอามาทำ ยำหรืออะไรก็ได้มะเขือเทศแพงมากๆ หน้านี้กำลัง แพงนะคะ อันนี้นมนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะในตู้เย็น นมกับไข่ขาดไม่ได้เลยนะคะ โอ้ไข่อันนี้ไม่เอาค่ะ แตกแตกไม่เอาไม่เอา เอาอันใหม่ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาจ่ายตังค์จ่ายตังค์
Thank you.
ด้วยบัตรนะคะ บัตร ATM แล้วทีนี้
Thanks.
เอาเงินออกได้นะคะ เอาเงินออกได้ อยากได้เงินสดก็ขอเขา เขาก็ให้ <laughs> จริงๆค่ะ จริงๆอ๋อจ่ายเสร็จแล้วต้องมาใส่ถุงเองถุงซื้อเข้ามา10เซนนะคะเนี่ย คือเขาไม่แจกถุงนะคะ เราก็ต้องมาบริการตัวเอง มาทำเองทุกอย่างนะคะ อยู่ที่เมืองนอกใครบอกว่ามันสบายสบายมันบ่สบายดอก เออเฮ็ดเองทำเองนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้คือมะละกอโอ้ร้านนี้แพงนะคะ ร้านนี้แพงมากๆนะคะ75 ดอลนะคะ แต่ว่าลูกใหญ่มากเลยค่ะ เปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยว ของร้านที่เวียดนามนะคะ ถั่วนี่โคตรแพงเลยถั่วฝักยาว18 18 ดอลลาร์เฮ้ยแพงค่ะหายแพงขาด อันนี้คือทุเรียนนะคะ ทุเรียนแช่แข็งไม่ได้กินอร่อยเหมือนประเทศไทยเราหรอกค่ะ กินแต่แช่แข็งค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวเขาเรียกอะไรนะข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ อร่อยมากพี่พรชอบซื้อ นานสุดท้ายสุดท้ายแล้วเพราะพี่พรก็มาลงที่เฝอค่ะ เฝอก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะคะ อร่อยมากๆทุกคนพี่ชอบ พี่พรชอบมากๆค่ะ อยู่ที่14 14เหรียญนะคะที่ไซส์ medium จ้ะ medium